นุ่นทำอะไรอ่ะ
ฉันน่ะอยากได้รถแต่ฉันไม่อยากไปโชว์รูมช่วงนี้อ่ะ
เอ้าแกยังไม่เห็นโฆษณา Mazda เอกสหกรุ๊ปหรอ
อืมยังเลย
เดี๋ยวนี้เขามีจองรถออนไลน์เว้ย ไม่ต้องกลัวโควิด ไม่ต้องไปโชว์รูม
ต้องทำยังไงบ้าง
อ่ะ เดี๋ยวฉันจะพาแกเข้า
ดูรายละเอียด รุ่น สี ราคา โทรแชท แอดไลน์ สอบถามข้อมูล
ปรึกษากับทางบ้านให้เรียบร้อย
ตกลงเงื่อนไขแล้วโอนจองเข้าบริษัทได้เลยค่ะ
เตรียมเอกสารนัดทำสัญญาที่บ้านได้เลยนะคะ
ไฟแนนซ์อนุมัติจัดการรถใหม่ป้ายแดงเตรียมส่งมอบลูกค้าถึงหน้าบ้านทันทีค่ะ
มาสด้า2ดาวน์เริ่มต้นเพียง 19,000 บาท หรือรับดอกเบี้ย 1.99%
All New Mazda 3 2.0 สปอร์ตหรูประหยัด ดาวน์เริ่มต้นเพียง 79,000 รับประกัน 3 ปีเป็น 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร
All New Mazda CX-30 เรียบหรูดูแพง รับดอกเบี้ย 1.99 4 ปีไปเลยค่ะ
CX-5 Premium SUV รับดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99%
All New CX-8 SUV สำหรับครอบครัว รับดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99 ค่ะ